อกถึงการเป็นอยู่การปูพื้นทำนำพื้นของตอบสนองจึงได้ขอเสียงเพลงเป่าปีมาเก่าแก่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ไม่รักจึงได้ขอเกิดเปิดมาแล้วในวันนี้ขออัญเชิญญาณ ทั้งหมดมาปรากฏเกิดขึ้นแล้วผู้แก้วยาแก้วให้บอนลูกหลานวันนี้แม่นางเจ้าแห่งกายสังขารมาเป็นตัวแทนแห่งลูกแห่งหลานของสองฝั่งโขงลงมาอยู่ที่นี่จึงได้ขอเพิ่มเติมดาวราศีเป็นมงคลบารมีตามให้แม่นางเจ้าเป็นบารมีสมซื่นแม่ขึ้นเต่าในกองมรดกจึงได้ตั้งถาดตั้งกันว่าอิติปิโสภควาวาโยอิติปิโสภควาเตโช
ตูดหนูเลอะปะตูดหนูเลอะปะ ดีใจใช่ไหม
อาโป ปัตวีวิญญาณถาดอากาศถาดจงมาเป่าประกาศประหารหอดให้อยู่เย็นว่าสาธุ เด้อ เจ้า สิบนิ้
เดี๋ยว ร่างจะรำแล้วนะย่าขอ
วยกมือขึ้นถวายบาทนาโท
ร่างรำก่อนนะ เออเปิดกระเป๋า
ยกขึ้น นอพุทโธ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
พระทรงองค์
ดูเลขด้วยเหรอ
แก้ว
928
ยอมือแล้วให้มาเป็นแนวทานพญายนตัดสัง ธรณี
ฮะ
ลาดกองแป้งไว้ที่เป็นทาง
28
สาธุเด้อ
อะไรดีเนี่ย
ขอย้อน เพื่อ เลือเจ้า จงมาเฝ้า รักษา ขอเทพเทวา มาบังแยงดูแล แล้ว
นั่นยามาทานแป๊บ
ขอ พ้นแก้วประเสริฐเป็นเลิศในปันตภี
หิวข้าวหรือเปล่า
ขอ
ย่า
ให้มี
มา
ดวง
ย่า
ประทีปใต้
เดินจำปา
สองแสงสว่าง ขอให้จิตกระจ่างเป็นหนทา
ให้ ย่าประทานพรหรือหวาน
งโปรดโปรดไปลูกหลานมนุษย์ได้ฟังหอดความรวย
มือเย็น
ขอความเจริญเพลิดเพลินขึ้น ลูกหลานมาเมื่อนี้ขอคุณงามความดีถ้าแม่นม ลูกหลานได้ตกแต่งแปลงไว้แล้ว ผู้แก้วยาแก้วให้ขวัญทำลูกหลานเด้อ มาเมื่อนี้ขอให้แม่ติ๋วนั่งเจ้านำทิพย์แม่ลูกหลานพัฒนาทิพย์มาสะกิดเป็นมูลคุณอันใดสิซอยสร้างเมื่อนี้ให้ผู้แก้วยาแก้วประทานพร ได้เวลาแล้วอีกบ่โดนบ่นาน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ลูกหลานไปจนหอดปีที่เก่าสีหงเฮืองนอเลืองเลือมเสี่ยวบารมี แม่สีสมเสือน เมื่อนี้ให้มาตื่นต่อกับกองบุญแม่นางเจ้าเด้อ ปู่จ๋า ปู่เอ๋ยบัดนี้ลูกหลานสิขอธรรมะอ่อนเป็นอนุสรณ์สามสิ่งคือรัตนตรัยแก้วกิ่งประเสริฐใจสี ในดินแดนสวงสวรรค์มาเสกสรรในเป็นพร คืออายุ วันนาสุขาพลาแล้ว ขอพรแก้วฟ้า คา เมื่อนี้โอ้ เอ๋ยโอ้เอ๋ยลูกมาขอบอน เบา มาเมื่อนี้ก็ลูกเต่าให้สร้างลูกปลูกขึ้นเด้อ เอาสาธุแม่ตี สร้างเพียงเทียนก็ให้ขึ้นเพียงหัวเด้อ
ยามา มีกระดาษไหมคะ แม่มีกระดาษทิชชู่ไหมคะ
สร้างเพียงหัวก็ให้ขึ้นเพียงก้าวให้มันคงตะลงกันให้เป็นใจแน่นแฟ้นคือกันบายา
ขอกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่
ธรรม เมื่อนี้ ช่วงหอยตาแห่งพระพุทธธรรมนาย2525โลกาที่ไหววันปันมาหอดมือนี้แล้วเอาลูกเต้าเข้าสู่ ธรรมขอ บุญญาฤทธิ์ขอ อิทธิฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์เป็นอัศจรรย์เจ้าขอให้กบเงามา ตูมมุม เมื่ อนี้ถือว่าเป็นเมื่อสันวันดีวันอมุตตะโศกอมุตตะโยกลังคณาจึงได้อัญเชิญควันทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินสุสีวังบาดาลอวตารธรรมไทยขวัญยาปูขวัญแม่ติ๋วขวัญลูกหลานทั้งหมดมาอยู่นี่ขวัญเจ้าสิไปอยู่ใส่ขวัญให้เบามาไว้ ไว้ กว่าตาแม่นเมื่อนี้วันนี้ว่า มา เด้อ ขวัญเอ้
เอ้ยขวัญเอ้ยมาเด้อ
ย มาแล้วบ่ มาแล้วให้มันคงตะลงกันให้เป็นใจแน่นแฟ้นคือแก่นพญาธรรมเอาเสียงดนตรีปีผาดมาป่าประกาศเอาธรรมมาส่องมามองเบิ่งลูกเบิ่งหลานผู้ใดเงินบ่มีให้เขาเป็นเศรษฐีเสดอยาผู้เด้
สาธุ
อ แม่ยาเอ๋ยทั้งสองพ้องกันไว้แม่สีจันรัตนาแม่จำปาสีต้นก็ดีเมื่อนี้ลูกหลานมามืดมาปรากฏอยู่นี่ขอให้องค์ญาณทรงเจ้าเป็นกุ๊กเหงาสืบให้ลูกให้หลานให้ร่ำรวย
สาธุ
บ่มีไผอยากรวย ให้เป็นคนดี
สาธุ
ให้เป็นดาวมหาเศรษฐีเด้ออีหลาเด้อ
สาธุ
ให้เสียงดังฟังขึ้นเด้อ
สาธุ
ดีก็ดี
สาธุ
ดีหนึ่งคือหยัง
สาธุ
ดี ดีพ่อดีดีหนึ่งคือหยังแห้งๆเสียงดังๆดีรวยสมบอกเอารวยก็รวย วันนี้สั่งแก้วคุณสู่ห้องคำเด้อหนึ่งคำฝากไปไว้สมบัติจักรพรรดิเก่าไหฝากไว้เป็นหน่วยหน่วยดาวมงคลคือรัตนแก้วมณีสิเป็นสีสองทางเมื่อนี้เปิดไปเบิดสู่หม่องสู่บอนหอนหาจึงได้เอามนตรายาธรรมะอุสีวังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายว่าตัวเป็นดินมามีมานะมากัจจานามหิตมีจิตมารักเมตตาเสน่หาอูผู้ทุกผู้ทุกคนผู้อามาเกินกลกันมาอักมะอุบูชาอย่าได้ขาดสภบูชามหาลาพังภวันตุเมโอกาวจระสิทธินาสิทธิสัมพุตังกวักมามาธัมมังกวักสวรรณังมาสังฆังกวักรัตนังมามาเอหิเอหิมะมาเสนะเทนะสุหิสุหิอรหันตากวักเข้ามาสุตตวีปสวาหายะขอให้เจ้าภาพจงเจริญเพลิดเพลินเงินตราหลั่งไหลมา ทรัพย์ไหลนองทองไหลมาขอให้ดวงบารมีมาลาท่านจงสูงส่งพระองค์รักษาด้วยเทพเทวดาเององค์พระผู้อือลือจงดลบันดาลประทานพรทำบันดลผลบันดาลเชื่อมประสานสิ่งใดมาดีแล้วลูกหลานรับไว้ว่าสาธุ
สาธุ
แต่ถ้าสิ่งใดมาไม่ดีก่อเกิดลูกหลานส่งนี้ว่าสา ธุแต่ถ้าสิ่งใดมาดีแล้วผู้แก้วยากแก้วให้ดีให้รวยพุทขึ้นเบิดทุกทางย่างไปทุกบอนฮอนหาว่าสำเร็จในแรงอธิษฐานทุกเชื้อสายยานทุกท่านทุกคนทุกตนทุกตัวขอให้ความรวยบังเกิดความดีบังเกิดรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลก็ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุขออนุโมทนาให้หลวงพ่อชยันโตก่อนเนาะสาธุ
ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย หิจยาตุจยมังคะเร ปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภกเรอภิเสเก พระพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง ปาตังสุติตังสุขโนสุโม โตจัสเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมัง จากกรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา
ยังเดี๋ยวนะนางรำโกย ไม่ได้ก็ไม่ได้ละ
ทินานิกาตวานะละพันตเต
เพราะนางรำโกย
ปทากิเน
อันนี้เพลงอะไรบ้าง
อาจารย์ปีครับ ต่อไปก็จะเป็นการถวายผ้ารำนะครับจากอาจารย์แอ้นะครับ
รำ รำได้ยายยอดยายชอบรำ จิ๊บจิ๊บ รำได้รำได้
รับไว้แล้วนะ ดูว่าไว้แล้วนะ สร้างความ ดีสร้างบารมี ทั้งสองฝั่ง ให้เจริญงอกเจริญในเจริญด้วยยาก็ให้ดูแลแม่พระผู้เป็นผู้สร้างให้ปลอดภัยให้ทุกคนร่ำรวยนะ
สาธุ สาธุสาธุ